ทุกคนเพิ่งสังเกตห้องครัวของตัวเองว่ายาแนวหายไปไหน คือช่างลืมยาแนวให้หรือเปล่า แต่พอมาสังเกตดูดีๆนะ มันก็มีอยู่ แต่มันก็หลุดหายไปเกือบหมดเลย แถมมีคราบราดำสกปรกสกปรกเต็มไปหมด ไม่ได้การละสไตล์แม่บ้านอย่างฉันก็ search เลยค่ะ ว่าการยาแนวเนี่ยมันทำยากไหม สรุปมันไม่ยากเลย ดิฉันก็ไม่รอช้านะคะ รีบไปช็อปให้ไว พอมาถึงนะคะ ก็เดินมาสะดุดตากับกาวยาแนวของ COTTO
เขามีขายทุกที่ หาซื้อง่าย ซื้อที่ไหนก็ได้
เขามีสีให้เลือกแบบเยอะมาก แถมยังทนกรดสามเท่า ป้องกันราดำแล้วก็ยับยั้งแบคทีเรียได้อีกด้วย ถูกใจแม่บ้านคนนี้สุดๆ ดิฉันก็หยิบมาเลยค่ะสองถุง รีบบึ่งรถกลับบ้านมาซ่อมยาแนวให้ไว ขั้นตอนแรกนะคะ เขาบอกว่าขูดร่องยาแนวเก่าออกให้หมดก่อน จากนั้นก็กวาดทำความสะอาดไม่ให้มีฝุ่นหลงเหลืออยู่ ต่อไปเป็นขั้นตอนของการผสมยาแนว โดยยาแนวหนึ่งถุงเนี่ยผสมน้ำ สามร้อยหกสิบถึงสามร้อยเก้าสิบ มิลลิลิตร แล้วก็คนให้เข้ากันและปล่อยทิ้งไว้ สิบ นาทีเพื่อให้กาวยาแนวเซ็ตตัว จากนั้นก็เริ่มละเลงปาดกาวยาแนวได้เลยจ้า คือเนื้อกาวยาแนวของ COTTO เนี่ยปาดง่ายมาก เนื้อเนียนละเอียดแบบมากๆ อาจจะดูเลอะๆไม่ทะมัดทะแมงหน่อยนะคะ เพราะว่าแม่บ้านคนนี้มือใหม่ แต่อยากจะบอกว่าทำง่ายมากง่ายกว่าที่คิดสุดๆ พอเราปาดยาแนวเสร็จนะคะ ก็ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีเพื่อให้ยาแนวเนี่ยเซ็ตตัวแล้วก็แห้งสนิท จากนั้นก็เช็ดทำความสะอาดคราบที่มันเลอะๆได้เลย แค่นี้เราก็ได้ร่องยาแนวใหม่แล้ว แค่ร่องยาแนวใหม่ก็เหมือนได้กระเบื้องใหม่ไปด้วยเลย